มีเขาจะมาซื้อพันธุ์ปลาครับอยู่ประมงครับไปปล่อยอยู่สวน เด้อครับเด้อนะประมง จังหวัด ลูกปลาพันธุ์ปลาครับมาซื้ออยู่ประมง มันยังถือ โอ้นี่ดูยังน้อยๆอยู่ นี่น่าจะเป็นบ่อเพาะพันธุ์แม่พันธุ์ อันนี้คือลูกปลาสวายนะครับ ตัวใหญ่เลยตัวนี้ ตัว
300เนาะ
ละบาทนะครับ
300เนาะ
เอาสัก300ตัว
300ตัวก็หลายเติบดอกบ่ไปดอก
นี่ปลาจากประมงมานะครับ เดี๋ยวไปปล่อยสระนะครับ ถ่ายรถพ่วงนะครับ เพราะมันรถพ่วง18 ล้อแล้วรถพ่วงธรรมดา ไปเดี๋ยวไปกัน ไปปล่อยปลากัน มา ตัวมาเร็ว ไก่ไก่ไก่ลีกแม่ไก่ ต้มมึงกินเด้ นี่แม่ มาเร็วตูบเร็ว เอาปลาไปปล่อยซะครับ ไปซื้ออยู่ประมงมาเมื่อกี้นี่ ยังมาเบิดสับไปเอาอีกรอบหนึ่งอยู่ประมง ไป เร็ว ปลาไปปล่อยเร็ว เฮ้ย ผักแวนตัวนี้กินกับแกงหน่อไม้แซ่บเป็นแซ่บด้วยนี่ ผักแวนบ้านเฮาครับ นี่คือทุ่งนาอีกทุ่ง อีกไฮหนึ่งครับอยู่ในป่ายาง เขาเขียวงาม โอ้อันนี้มะนาวตัวนี้ มะนาวแป้นครับ ลูกใหญ่เลย ปลูกเองอยู่สวนครับ ใส่ท่อ ปลูกใส่ท่อ นี่มะนาวไม่ต้องซื้อกินครับ เฮ็ดเองเนี่ยอยู่สวนเลย หูจักกันอยู่วะนี่ มามือเดียว <laughs> มามือเดียวหูจักกันเลยเลยนี่ หูจักหมอง ใส่แม่เนาะจักหมองกินเนี่ยพวกนี้อยู่เป็นเนี่ยนี่ <laughs> รู้สึกว่าอยู่เป็นเนี่ยนี่ ปืนมานี่เฮาได้กัดไปเลยนี่ นะอยู่เป็นนี่ นี่เขาเรียกว่าอยู่เป็น <laughs> โอ้โห เพื่อนอยู่เป็นเนี่ยนี่เพื่อนนี่สมองเลยนี่ จะคว่ำรถ ปืนมาอะไรกัดไปเลยนี่ <laughs> เพื่อนว่าอยู่เป็นมานี่ นะอยู่เป็น จะคว่ำ ปืนมากัดไปเลยนี่ <laughs> คนบ่รู้เรื่องมันกัดหัวเราเลยนี่มันจักความมันยัง มันจักไฟไฟเป็นไฟ มามันยังรู้จักเจ้าของ
เขามาเขา ไปผู้นำเกม ค่ะคือ ตัวมันกายจะตามเลย แล้วปลานิ่มันมาถึงลงไปมันบวก น้องไงว่าน้องไงปลาโคก็มีแบบ
อันนี้ปลานิ่นครับ รอบบ่ายที่ไปเอาอีกอยู่ปลาไอ้ ปลา ตะเพียนรอบบ่าย เขากำลังขึ้นมาใหม่ ถึงน้ำไหมบวบบวบเลยปลา
เดี๋ยว ถูกขึ้นได้
ปลานิล ไปแล้วโอ้โหเป็นฝูงเป็นฝูงอ่ะ
เลิกได้ดอก
น้ำเลิกครับประมาณ5 เมตรพุ่นนะน้อง
ชัวแล้วของไงเรื่องไงกับจำได้ จำได้ทั้งเด็ก พ่อวันปานี่ เอาปลาตะเพียนมาแล้วยกปลาไหว้ก็ได้ละ
โอ้ เป็นฝูงเป็นฝูง
ฮะ ใส่ปูหัวน้อยเนาะ รอบไล่
บ้านย่านบ้านอยู่ก็อยู่ฝั่งพุ่นครับสวนกันนาอยู่ฝั่งนี้ บรรยากาศดีเนาะ หน้าผม อันนั้นค่ายังหนักแตงวะฮะ โอ้ทัวกำลัง ขึ้น